เอออ่ะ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  เออเอออ่ะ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 วันนี้แหละจะเป็นวันตายของพวกแกทุกคน บอกเลยว่า อย่าให้เราเล่นเกมโหดเข้าใจไหมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามีของที่ดีกว่านี้ เฮ้ออ่ะตายตายตายตกใจแล้วตาย <laughs> ตายตายไอแคนบีอะไรมึงไม่เชื่อก็เลยของมึงเดี๋ยวกูขอฆ่าก่อนไปไหนอาจารย์อย่าตามมาเอาอาจารย์ไปไหนอ่ะเฮ้ยจุ๊บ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 หนีหนีหนีอาจารย์มึงเร็วชิบหายเลยโถ่เอ้ย มาอยู่เกม Yandere Simulator กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาเป็นเอ่อยันจังน้อยผู้น่ารักใช่ไหม <laughs> โอเคก็อย่ารีรอก็ไปเริ่มกันเลย อืมอะไรอะ character เหรอ อ๋อรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่เปลี่ยนสีผิวได้ด้วยไหม เออเปลี่ยนเป็นเอ่อเอ่อเอ่อโอ้โหนี่คนอินเดียใช่ไหมดิ โอ้โหไอ้นี่ก็ซีดเกินนะต้องต้องประมาณนี้นะอ่าแต่เราจะเอาประมาณนี้นะรุ่นพี่มันดำชิบหายเลย นี่เดี๋ยว โอ้ นี่ไงทรงผมสตูดิโอเนี่ยหาตั้งนาน ไม่นานหรอกเพิ่งกดเมื่อกี้โอเคไม่ต้องมีหนวดเคราเดี๋ยวแก่เกิน อ่ากด E เออเปลี่ยนยูนิฟอร์มเหรอ โอเคประมาณนี้กัน ยันจังไม่ต้องเปลี่ยนหรอกแค่นี้ก็น่ารักอยู่แล้วนะอ่า อืมเขามันว่าเกมนี้นี่มันเปลี่ยนสีผมได้ใช่ไหมกดตรงไหนวะ
I can't. Hey.
เดี๋ยวก่อน อืม วันที่สาม วันจันทร์ อ๋อนี่มันห้องยันจังใช่ไหมเนี่ยเออเดี๋ยวนะมีสายอะไรห้อยลงมาเนี่ยกดได้ไหมกดไม่ได้โอ้โหทีวีจอใหญ่มากเตียง เตียงน่านอนมากเลยครับ อ่ามีคอมพิวเตอร์อีกต่างหากกดได้ไหมกดอะไรไม่ได้เลยอันนี้อะไรบอร์ดไม่มีอะไรอันนี้อะไรครับหนังสือหนังสือการ์ตูนเฮ้ยนี่ไม่ใช่ดีหว่านี่มัน นี่มันโอ้โหที่เก็บกางเกงในตอนแรกนึกว่าจะเปิดอ่านเนี่ยเราเอาอะไรดีเนี่ย เราต้อง <laughs> ผ้าเตี่ยว ลองใส่ดิไหม ไอ้ยังไม่เอา เออต้องใส่นี้ไหมเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะ ใส่แล้วใช่ไหม มองได้ไหมนะมองไม่ได้โถ่เอ้ย อะไรเนี่ย เอ่อศาลเจ้าศาลเจ้ารุ่นพี่โอ้โห มีหมดเลยอ่ารีบไปโรงเรียนดีกว่าเดี๋ยวเราสายหกโมงแล้วเนี่ย อ่า ยันจังต้องเป็นเด็กดี มาแล้วค่ำคืนสำหรับการนองเลือด <laughs> เอ้ยเรานี่ก็เหมือนนักเรียนธรรมดาจริงเลยนะเนี่ยฮะสวัสดีเอาเอาแม่งยิงไอเนี่ยก็ยิงเหมือนกันเนี่ยล่ะแม่งก็ยิงนี่ก็ยิงเฮ้ยแม่งยิงทั้งโรงเรียนเลยแม่งไม่คุยกับกูเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเอา เฮ้ยหัวชมพูก็ด้วยอ่ะเฮ้ยไม่มีนี่อย่างนี้ต้องฆ่าเรียงตัวซะแล้วนะมันฆ่ายังไงนะกด F ใช่ไหมอันนี้ถือกด R เฮ้ยไม่ไม่เห็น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 สวัสดีครับอาจารย์นะวันนี้อากาศแจ่มใสนะใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋ออ๋อทะลุไม่ได้นึกว่าทะลุได้เนี่ยอาจารย์ไม่เห็นกูหน่อยอะฮะฮะ อาจารย์ครับอาจารย์ <laughs> เอากด C เอากด C ย่ออ่าโอเค อืม กดอะไรได้อีกกดอะไรได้อีก กดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โหเมื่อกี้ง่ามมาทั้งเครื่องปิ้งเลย อ่าโอ้อันนี้สวยดีอันนี้อะไรโอ้ อันนี้ปลาหมึกงาบหัวไปแล้ว อันนี้โอเคมาริโอหูแมวโบอุ้ยหูแมวอันนี้น่ารักดีฮะ แล้วอะไรอีกอันนี้อันนี้ที่ปิดตาสาวแว่นนะสาวแว่นนะยันจังสาวแว่นนะครับ มีอะไรได้อีกเอ้ยเปลี่ยนอ่ากด H เปลี่ยนนะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นทรงผมอะไรดีทรงผมไหนเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ยูโน่ป่ะใช่ยูโน่ป่ะวะ เออ อันนี้มีทรงผมอะไรบ้างมีหลายทรงผมเหลือเกินปรับเป็นทรงผมเดิมก็ไม่ได้เอ๊ะมิคุมิคุโนนี้แน่เอ๊ะไอ้เหี้ยเปลี่ยนไป อีทรงผมนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเอ้แต่มันแหว่งแหว่งอ่ะมันแหว่งอ่ะมันแหว่งไปเลยเนี่ย เอาทรงผมเออเอาเฟี้ยวๆกว่านี้หน่อยละกันนะมันดูแหว่งแหว่งไงไม่รู้เฮ้ยยูโนะเอสอัดเอ้ยกดเลยแก เดินไปเปลี่ยนทรงผมไปเท่ไปล่ะนะไม่มีใครมาช่วยด้วยนี่ทำเองเลย อ่า หวัดดีเอ้ยมาคุยกันก่อนเข้าเรียนไม่ดีนะ นะเดี๋ยวเข้าเรียนไม่ทัน เอ้ยไอ้ไอ้ส้มไอ้หัวส้มไอ้หัวส้มเดี๋ยวขอแน่ ขอถ่ายหน่อยได้ไหมได้ข่าวว่าเธอสวยดิอ่ะโพสหน่อยโพสดิไม่ไม่โพสวะไม่มึงยิงเหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปากปากเมื่อกี้ปาก เฮ้ยเฮ้ยไอ้ห่าตกใจ ปากปากมึงอ่ะปากมึงแหว่งอ่ะเฮ้ยปาก อะไรอะไรเปลี่ยนท่าอ่าโบกมือโบกมือเอาเปลี่ยนนะเอะอาถ่ายแชะงอ ไม่ตาแปลกๆวะ save ก็ได้ มีท่าไหนอีกอ๋อ เอ่ออันนี้อะไร อ่ะถ่าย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 ตาหยีตาหยีแก แล้วยันจังทำไม่ได้ไหมกดกด spacebar ทำอะไรไม่ได้เลย สวัสดีเพื่อนๆเฮ้ยมีขู่เหมือนกันนี่หว่าเอ้าแล้วทำไมกูคุยกับหัวม่วงวะกูกดมิขู่ไม่ใช่เหรอ อ่า เออวันนี้เธอสวยดีอะนะ ทำไมกูกดไม่ได้ เฮ้ย เอาเอาชมไม่ได้แล้ว เมื่อกี้เพิ่งชมเหรอ เอา bye bye ครับแหม เออโอเค โอเคเออ ไปเรียนละไอ้พวกเด็กเวรเอ้ย จะโอติดต้นไม้เฮ้ยรุ่นพี่ใช่ไหมน่ะ เฮ้ยรุ่นพี่รุ่นรุ่นพี่แม่งเหมือนซูนิโออือหืออือหือ มีมีความใจเต้น โอ้ใจเต้นอือหือใจเต้นมากเลย อือหือใจเต้นเออไปเรียนก่อนละเดี๋ยวโดนอาจารย์จับ แล้วกูต้องไปเรียนตรงไหนวะเนี่ยกดอะไรได้ กดกดกดทีกดทีอ๋อกดทีขึ้นไปกดทีจะบอกที่ใช่ไหม อ่ามีอะไรอีกอ่านี่ไงแล้วเสือดาวทูอีก อาจารย์อ้าวเฮ้ยอาจารย์หายอ๋อนักเรียนก็หายหายไปไหนหมดวะ หรือนักเรียนไม่มาเรียนกันเลยเหรอ แล้วเราสามารถลอบสังหารในนี้ได้ใช่ไหม